สวัสดีค่ะ นี่คือพุดศุภโชคถุงเบอร์8นะคะ ความสูง 30 เซนได้แล้วค่ะ วันนี้เตรียมขึ้นนะคะ ชุดนี้เลยค่ะ ชุดนี้ทั้งหมดนะคะ 300 ต้นค่ะ ขึ้นช่วงบ่ายนะคะ จะส่งถึงพรุ่งนี้เช้าค่ะ ขอบคุณนะคะที่อุดหนุน ใครใช้ยังมีอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ